รอบค่ำๆ ครับ กับงานขุดลอกห้วย <laughs> หาคิวลมยากมาก แล้วก็ป่าเยอะซะเหลือเกินครับ เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดก็มาดูงาน อยู่กับเจ้าซานี่ SY 205 4-9 ครับ คอนโทรลโดยจารย์ต่าย แต่พอขุดลงไปความลึกอยู่ที่ 3 เมตรเนาะ เจอดานแล้วครับ <laughs> เอา ก็สวัสดีกันครับ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง บรรยากาศค่ำๆ ครับ กับรถแมคโครเฮา <laughs> วันนี้ก็ขุดไส้วันแรกนะครับ ขุดไส้วันแรกก็เจอดานเลย อาจจะมุมนี้อาจจะไอ้นี่หน่อยนะ ย้อนแสงหน่อย มันค่ำนะครับ ค่ำแล้ว เนี่ย เจอดานเลย ขุดลงไปก็เป็นดานแล้ว ห้วยแล้วก็หลายงอกหลายแงกหลายโค้งหลายงอซะเหลือเกิน งานห่างหายไปหลายวันครับ ไปชลบุรีมา <laughs> ดูขุดลงไป เจอดานเร็ว จะจบงานไหม เจอดานเร็ว อ๋อ อันนี้ไม่ยาวครับ แต่กว้าง แต่คิวลมมีน้อยมากครับ เป็นงานเคลียร์ริ่งซะเยอะมากมายก่ายกอง ต้นไม้เนี่ยกอไผ่ โอ้ บานตะไทยพี่น้อง เยอะมาก ก็เอาสัก ผ่านไปแล้ว 4 วันตอนนี้ แต่เสียดี เสียทีแต่เจอดานเร็ว เนี่ย เจอ แต่ว่ายังเป็นดานอ่อนอยู่หรอก หลายคนถามผมบอก รถเจ้าคือเก่าเลย ดาก ว่ารถไม่ได้พักผ่อนครับ รถผมรถไม่ได้พักผ่อน ซีลกระบอกบนก็รั่วแล้วนะ เปื้อน ยังไม่ได้ทำครับ ก็เดี๋ยวเสร็จงานห้วยสามตัวนี้ก่อน ถึงจะทำ ถึงจะให้ช่างมาเปลี่ยนให้ เปลี่ยนซีลกระบอก ก็หมดไม่เยอะหรอก แต่ว่ายังไม่มีเวลาทำเนาะ งานตอนนี้ก็สู้ดานไปก่อน แต่ว่าคิวลมมันน้อยซะเหลือเกิน อันนี้เป็นงาน อบต. นะครับ ก็มาสู้กัน ทำกันต่อไปกับงาน อบต. เรา ก็ขอบคุณท่านนายกนะครับ ที่ยังไว้วางใจให้ทีมงานเราขุดเหมือนเดิมเนาะ ขุดเหมือนเดิม ก็เจ้าหนี้ทั้งหลายนะครับ ที่ดูคลิปก็ใจเย็นๆนะครับ หาเงินให้อยู่ <laughs> ฝากบอกพี่โอ๊ตด้วยนะ เดี๋ยวผมกำลังไล่เบิกอยู่วันนี้วันอาทิตย์ครับพี่ หาตังค์ให้แกยังไม่ได้นะ <laughs> ติดหนี้แกอยู่นะครับ ปีนี้เศรษฐกิจแย่โดนหลายที่ครับ ไปทำงานแล้วก็ไม่ได้ตังค์ ผมไปทำงานที่ราชภัฏศรีสะเกษตอนนี้ยังไม่ได้ตังค์นะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเท่าไหร่นะครับ ค่าเช่าเครื่องจักรผมก็ปาไปหลายแสนเลย แต่ยังไม่ได้ตังค์ ก็รอดูครับ รอดูอีกวันสองวันเขาจะเบิกตังค์แล้วเขาจะให้ผมไหม ถ้าไม่ให้นี่เรื่องร้องเรียนกำลังมาแล้ว เขียนไว้แล้วนะครับร่างไว้แล้ว ถึงศูนย์ดำรงธรรมแน่ <laughs> งานหลวงแบบนี้ถ้าไม่ได้ตังค์นี่ก็ถ้าทำเรื่องร้องเรียนไปเบิกไม่ได้ทั้งขบวนการนะครับ ก็ลองดูนะครับ ว่าใครจะวิ่งหาใคร ตอนนี้ผมคุยด้วยก็ไม่อยากคุยกับผมแล้วนะครับ ก็ผมถามตังค์เนาะก็ไม่อยากคุยกับผมนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ผมรอดูอีก2 วัน 3 วัน สำหรับหน้างานโน้นนะก็บ่นให้ฟังไปงั้นแหละนะครับ เอา อยู่กับรถขุดเรานะ เจอดานแบบนี้ก็ ความลึก3 เมตร 20นะครับ นี่ไม่รู้จะได้หรือยัง ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก3 เมตรนะครับแต่ว่า แบบมันต้องเอาดิน ขึ้นอีกนะครับ ผมตัดลงต่ำเนาะ เอาดินขึ้นอีกประมาณสัก20-30 เซนก็น่าจะพอดี ตอนแต่งปากเนาะเดี๋ยวค่อย เพราะว่าคันดินเดิมมันอยู่ข้างบนโน้นนะครับ อันนี้มันเป็น ดินน้ำเซาะนะครับในลำห้วย ก็เลยต่ำหน่อย ถ้าดินเดิมมันจริงๆมันอยู่ประมาณท่อนไม้ตรงโน้นนะครับ ก็น่าบวกกันน่าจะประมาณสัก3 เมตร 20พอดีแหละ3 เมตร 30นะครับ ก็เผื่อให้สัก10 เซนอย่าให้เผื่อหลายๆมันสิขาดทุนครับ <laughs> ฟันก็เอา ฟันก็น้อย ฟันก็สั้นนะครับ หาตังก่อนช่วงนี้ มีแต่เงินออก ใครมีแหล่งเงินทุนดีๆบอกหน่อย <laughs> โอ้หนักครับอาการหนักครับล่องแร่ ไปชื่อเกียรติก็ไม่ได้ตังมา ก็เหนื่อยครับทำงานแล้วเหนื่อยเนาะ ทำงานแล้วเหนื่อยมากทำงานแล้วไม่ได้ตังค์เนี่ยมันเหนื่อยครับ ก็สำหรับคนที่ ยังติดตามแล้วยัง มันก็จะมียอดค้าง ที่ไปทำงานยอดมันค้างมันยังไม่ได้ผมก็ไม่ได้โอนให้เนาะ ก็มีทีมงานอยู่หลายๆคน 3-4 เจ้านะที่ผมยังไม่ได้โอนค่ารถให้ เพราะว่าผมก็ทำงานแล้วยังไม่ได้เงินเนาะ แล้วก็รถดำที่ศรีสะเกษก็ประมาณสัก ตอนนั้นกับทีมงานเสียวุฒิก็ ที่ทำงานด้วยกันก็เป็น10 คันน่ะที่ยังไม่ได้จ่ายเพราะว่าหน้างานเขา ยังไม่จ่าย <laughs> ก็เลยปวดหัวไประนาวนะครับ เอา ก็พยายามนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ตาม ผมก็ตามอยู่ การคนไปรับงานมาเนี่ยแม่งบาดเจ็บทุกครั้งเลย หนึ่งที่ผมไปรับงาน ผมอยากได้งาน อยากได้เงิน อยากมีงานให้ทีมงานทำให้ลูกน้องทำ พอทีนี้เราไปรับงานมาเสร็จ เราก็คุยเซ็นสัญญาอย่างดี แล้วก็เข้าทำ พอเซ็นสัญญาเข้างาน ก็คิดว่าจะได้เงินก็เรียกเพื่อนเรียกฝูงเรียกทีมงานไปช่วยกันทำ พอไปทำแล้ว เขาไม่จ่ายมา กลายเป็นผมเสียหมาอีก โอ้ผมระเบื่อวงการนี้ ดีแต่ทำแค่ของตัวเองนี่แหละ ทำรถตัวเองทำงานตัวเอง สบายใจดีครับ ไม่ต้องมาเรียกใครมาอย่างนี้เนาะ แต่ว่าบางทีถ้าเราทำงานก็ ไม่เรียกเพื่อนก็ไม่ได้ดิ แต่ว่าพอเรียกมาเสร็จปุ๊บงานเงินไม่ออกตามไม่ได้เขาก็ว่าเราอีก ไปดูงานดีๆอย่างนั้นอย่างนี้ ป่านนั้นยังมีคนมาโทรมาถามของานผมอีก ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะได้เงินหรือเปล่าไปทำงานแต่ละที่โอ้ผมระปวดหัวเอ้า เป็นเหมือนกันไหมปีนี้นะครับเศรษฐกิจมันแย่นะครับเศรษฐกิจมันแย่ก็เลยเป็นกันทุกที่ทุกหนทุกแห่งครับ ถ้าเศรษฐกิจดีกว่านี้ก็คงจะดีกว่านี้เนาะ งานนี้ก็เจอดานครับนี่เดี๋ยวกำลังขุดได้อยู่ประมาณสัก เท่าไหร่นี่30กว่าเมตรยังไม่ถึง40เมตรหรอกความยาวเนาะ30-40เลยนะ แค่ฝั่งเดียวนะปากกว้าง25นะอันนี้ ตอนนี้ปากเพิ่งได้ประมาณสัก6-7ใช่ไหม6-7 เมตรครับ ห่วยก็งองแงกงองแงกครับงอกแงกงอกแงกโอ้ทำยากครับเอาไม่เป็นไรทำเหมือนเดิมสู้เหมือนเดิมบ่นให้ฟังไปงั้นแหละนะครับ ฝากด้วยนะฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ครับกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปให้หน่อยในช่องนะครับอุบลดัมซิ่งไม่ว่าจะทางเพจและ YouTube เนาะ ก็ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับเจอกันที่ต่อไปนะครับขอบคุณที่สนับสนุนดูคลิปนะครับ เจอกันที่ต่อไปโชคดีไม่ใช่พี่น้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ